ค่ะสำหรับวันสงกรานต์นี้นะคะพี่ม่วงอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษคะปีนี้
ก็อยากจะพาคุณแม่แล้วก็ครอบครัวไปพักผ่อนนะครับสักวันสองวันนะครับเพื่อที่จะชาร์จแบตแล้วก็จะได้กลับเข้ามาทำงานให้กับกรมชลประทานอย่างเต็มที่ครับ
แล้วก็ปีนี้นะคะพี่ม่วงอยากจะขอพรจากใครเป็นพิเศษไหมคะในกรม
ก็คงจะเป็นผู้บริหารทุกท่านนะครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนก็คงรักผู้บริหารทุกท่านทุกท่านเป็นคนน่ารักทุกคนครับ
ก็กลับไปบ้านไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็หาครอบครัวนะครับ แล้วก็ทำบุญครับ อยากจะขอให้ผู้บริหารทุกท่าน แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนร่วมงานในกรมชลประทานทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับผม
เวลาช่วงนี้ก็อยากพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ เพื่อที่จะพร้อมที่จะลุยงานในช่วงวันที่เปิดงานมาต่อไปค่ะ
สิ่งแรกที่อยากจะทำเลยนะคะ ก็คือการเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็การขอพรผู้ใหญ่ค่ะสำหรับปีนี้นะคะ ผู้ที่อยากจะขอพรนะคะ ก็จะเป็นผู้บังคับบัญชานะคะ ซึ่งก็จะมีหลาย ๆ ท่าน ถ้ามีโอกาสก็อยากจะขอพรทุก ๆ ท่านให้ครบค่ะ
เดินทางไปเยี่ยมญาตินะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ขอพรญาติผู้ใหญ่ครับ ก็อยากให้ เดี๋ยวว่าคิดไม่ออก
ไม่เป็นไร
A few moments later.
ก็ขอให้ทำงานราบรื่นด้วยดีครับในทุกๆเรื่องครับ ช่วยกันทำงาน งานจะได้ประสบความสำเร็จครับ
ที่พี่อยากจะทำนะครับก็คือการไปกราบผู้มีพระคุณต่างๆรำลึกถึงบุญคุณที่บุพการีให้เรามาครับ ขอให้ตัวเองส่วนหนึ่งก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็ขอให้ทีมงานผู้ที่ปฏิบัติงานร่วมกันนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยเช่นกันครับ
อยากอยู่บ้านน่ะมันร้อน <laughs> อยากอยู่กับที่บ้านเนี่ยนอนตากแอร์เย็นๆ แต่ก็อยากพาลูกไปเที่ยวเหมือนกันนะ พอขึ้นปีใหม่เนาะเราก็อยากให้ประเทศเนี่ยมันก้าวต่อไปเนาะเดี๋ยว 14 พฤษภาเราก็จะเลือกตั้งแล้ว เราก็จะได้เดินหน้ากันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
สงกรานต์ปีนี้อยากจะเล่นน้ำเย็นๆฉ่ำๆค่ะ เพราะว่าปีนี้ร้อนมากเลยค่ะ อยากจะขอพรเรื่องงานจากคณะท่านผู้บริหารกรมชลประทานของเราค่ะ
ขอพรว่าอะไรดีคะ
ขอให้การงานราบรื่นนะคะ
น่าจะหลาย ๆ คนนะซ้ำๆกันก็คืออยากรวยแต่ผมว่าอยากตื่นมาวันที่ 16 แล้วถูกหวยรางวัลที่ 1 ครับ
สาธุ
ขอพรจากใครเป็นพิเศษคงไม่ครับ อยากจะให้ทุกคนเจอหน้ากันอวยพรซึ่งกันและกันครับ จะได้ส่งต่อความสุขส่งมอบความสุขซึ่งกันและกันตลอดไปครับ
อยากไปเที่ยวกับครอบครัวครับ อยากไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครับ ปีนี้ก็ขออยากให้อาชีพรับราชการครับเจริญรุ่งเรืองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้ได้ยศสูงๆไวๆครับ
กลับบ้านครับอยู่แพร่ครับ
กลับบ้านที่แพร่กลับไปทำอะไรคะนาย
หลาย ๆ อย่างครับที่อยากทำและยังไม่ได้ทำอีกเยอะ ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขครับ แล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความสุข
ก็คงจะอยากกลับไป ไหว้คุณพ่อนะฮะแล้วก็ไปพบปะกับญาติพี่น้องที่บ้านจะให้ ทุกท่านนะครับ ก็มีความสุขกับงานเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็สมใจปรารถนาด้วยครับ
ปีนี้ร้อนเนาะอยากไปเล่นน้ำครับเราในฐานะที่เราคุมเรื่องน้ำเราก็อยากไปเล่นน้ำที่เราระบายบ้างน้องๆที่ร้อนๆนะครับก็ไปเล่นน้ำนะครับในฐานะที่อยู่สำนักบริหารจัดการน้ำเนาะ เราก็อยากให้ประชาชนเนี่ยใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับ ตามแคมเปญของกรมชลประทาน ก็รู้รักน้ำรักรอให้กาดกอสอสอฤาษีกรันมันจะทำให้กรมชลประทานเนี่ยทำงานได้ง่าย รวมทั้งผมในฐานะที่เป็นผู้จัดการสำนักจัดการน้ำเนี่ยผมก็ทำงานได้ง่ายด้วยนะครับ
เดินทางโชคดีปลอดภัยทั้งไปและกลับ ขอให้มีโชคมีทรัพย์ทั้งกลับและไป และก็ขอให้การกิจกรรมในงานวันนี้ จงประสบสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ผมขอเปิดกิจกรรมงานวันสงกรานต์สืบสานประเพณีไทย RID Happy สงกรานต์ Day ณ บัดนี้ครับ
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจ ใครจากบ้านไปเราราดคันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักด้วยความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกคัน น้ำน้ำน้ำสาดทั้งทั้งก็ยังไม่กลัว ถึงเปียกทั้งตัวแต่อุ่นหัวใจ ร้องร้องร้องชวน
สุขสันต์วันสงกรานต์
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 สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย